มาร์ติน โอเดการ์ดจอมทัพพรสวรรค์ที่แจ้งเกิดได้เป็นครั้งที่ สอง เชื่อเหลือเกินนะครับว่าไม่มีใครคาดคิดว่าอาร์เซนอลจะมาไกลได้ขนาดนี้ การขึ้นไปเป็นผู้ท้าชิงศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปี แถมยังมีบางช่วงสามารถขึ้นไปเป็นเต็งหนึ่งของรายการนี้ได้อีกด้วย แน่นอนว่าหนึ่งในสาเหตุสำคัญนั่นคือฟอร์มการเล่นที่โคตรสะเดาของมาร์ติน โอเดการ์ดที่ช่วยให้อาร์เซนอลยังอยู่ในเส้นทางการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในขณะนี้ แต่แน่นอนว่ากว่าจะมาถึงวันนี้โอเดการ์ดก็ผ่านช่วงเวลาที่ย่ำแย่ในเส้นทางการค้าแข้งมาเช่นกันครับ ถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า เชื่อได้เลยว่าไม่มีใครไม่เคยได้ยินชื่อของมาร์ติน โอเดการ์ดเด็กหนุ่มมหัศจรรย์แห่งยุคจากประเทศนอร์เวย์ เขาขึ้นหน้าหนึ่งของสื่อกีฬาทั่วโลก จากการย้ายทีมไปอยู่กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดทีมดังแห่งศึกลาลิก้าสเปน ด้วยค่าตัวสูงถึง สี่ ล้านยูโร ในขณะนั้นมาร์ติน โอเดการ์ดมีอายุแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น แฟนบอลทั่วโลกต่างคาดหวังว่าโอเดการ์ดจะเป็นนักเตะที่จะแบกรับยุคสมัยต่อไปได้อย่างแน่นอน แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนคิดครับ ชื่อของมาร์ติน โอเดการ์ดค่อยๆ จางหายไปจากสารระบบของโลกฟุตบอล นับตั้งแต่โอเดการ์ดย้ายมาซบกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในปี สองพันสิบห้า เขาไม่สามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงในชุดใหญ่ได้เลย ต้องลงไปเล่นกับชุดสำรองที่มีซีนาดินซีดานคุมทัพอยู่ในขณะนั้น แต่ใครจะเชื่อครับ แม้แต่ชุดสำรองของมาดริด โอเดการ์ดก็ยังไม่สามารถเป็นตัวหลักให้กับทีมได้เลย จนหลายคนเริ่มลืมชื่อของโอเดการ์ดและคิดว่าชื่อนี้คือของปลอม จากนั้นโอเดการ์ดก็ถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นในลีกฮอลแลนด์กับวินเทสอาร์เซนและอีเลนวีน ก่อนในปี สองพันสิบเก้า โอเดการ์ดได้ย้ายแบบยืมตัวไปอยู่กับเรอัลโซเซดัดในศึกลาลิกาสเปน ที่นี่โอเดการ์ดเริ่มเรียกฟอร์มตัวเองกลับมาได้อีกครั้ง และทำผลงานได้ค่อนข้างดี จากการลงสนามไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด เกม ยิงได้ สี่ ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ มีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จสูงถึง แปดสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นลำดับต้นๆในลีก แต่นั่นก็ยังไม่ดีพอที่จะเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดได้ครับ ข้ามฝั่งไปในเกาะอังกฤษณเวลานั้น อาร์เซนอลประกาศแต่งตั้งมิเกล อาร์เตต้าเป็นกุนซือคนใหม่ของทัพปืนใหญ่ต่อจากอูนาย เอมิลี่ที่โดนปลดออกจากตำแหน่งเนื่องจากทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ อาร์เตต้าต้องการสร้างทีมของตัวเองขึ้นมาใหม่ โดยมุ่งเน้นไปที่เด็กดาวรุ่งเพื่อความสำเร็จในระยะยาว เขาค่อยๆ ปล่อยนักเตะอายุเยอะและมีปัญหาออกจากทีม ซึ่งในตอนนั้นนักเตะหมายเลข สิบ ของอาร์เซนอลคือเมซุต โอซิลที่ถือเป็นจอมทัพคนสำคัญของทีม แต่จากกรณีที่โอซิลมีปัญหากับสโมสรอาร์เซนอล อาร์เตต้าจำเป็นต้องปล่อยตัวโอซิลออกจากทีมในปี สองพันยี่สิบ เช่นกัน และแน่นอนว่าอาร์เตต้าจำเป็นต้องหานักเตะหมายเลข สิบ คนใหม่ ในเวลานั้นอาร์เซนอลมีข่าวกับนักเตะหมายเลข สิบ หลายคน ไม่ว่าจะเป็นอุสเซมูอาของโอลิมปิกลียง เอลมิลิโนบูเอนเดียของนอริช แต่สุดท้ายมิเกล อาร์เตต้ากลับเลือกยืมตัวมาร์ติน โอเดการ์ดของเรอัลมาดริดที่เป็นส่วนเกินของราชันชุดขาวในเวลานั้น ด้วยการจ่ายเงินให้กับเรอัลมาดริด สอง ล้านยูโร โดยในซีซั่นแรกของมาร์ติน โอเดการ์ดกับทัพปืนใหญ่เขาได้ลงสนามแค่ สิบสี่ เกมเท่านั้นทำได้ หนึ่ง ประตู เรียกว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยโดดเด่นอะไรมากมายครับทำให้จบซีซั่นโอเดการ์ดต้องย้ายกลับไปอยู่กับเรอัลมาดริดอีกครั้ง ซึ่งในตอนนั้นแฟนบอลหลายคนคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะต้องหามิดฟิลด์ตัวรุกคนใหม่ที่จะเข้ามาเป็นจอมทัพได้อย่างแท้จริง แน่นอนว่าอาร์เซนอลเริ่มมีข่าวกับนักเตะตัวรุกอีกครั้ง แต่สุดท้ายมิเกล อาร์เตต้ากลับตัดสินใจเลือกมาร์ติน โอเดการ์ดแถมครั้งนี้ยังเป็นการซื้อตัวแบบถาวรอีกด้วย โดยอาร์เซนอลยอมจ่ายเงินให้กับเรอัลมาดริดสูงถึง สามสิบห้า ล้านยูโรซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นี่ถือเป็นการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ที่แท้จริงของมาร์ติน โอเดการ์ดและครั้งนี้เขาจะไม่ทำพลาดแบบครั้งก่อนอีกแล้ว ในซีซั่นนั้นโอเดการ์ดลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกให้อาร์เซนอลไปทั้งหมด สามสิบหก เกม ยิงได้ เจ็ด ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ช่วยให้อาร์เซนอลกลับมามีลุ้นจบท็อปโฟร์อีกครั้ง ก่อนจะพลาดไปในช่วงท้ายฤดูกาล ฟอร์มการเล่นโดยรวมของโอเดการ์ดถือว่าพัฒนาขึ้นจากซีซั่นก่อนเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังห่างไกลจากความคาดหวังของแฟนบอลเมื่อครั้งอดีตที่เคยมีข่าวโด่งดังครับ เมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เริ่มขึ้น อาร์เซนอลก็มีข่าวใหญ่ เมื่อสโมสรประกาศแต่งตั้งให้มาร์ติน โอเดการ์ดเป็นกัปตันทีมที่จะลุยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้ โดยมีเป้าหมายคือการจบพื้นที่ท็อปโฟร์และกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้อีกครั้ง แน่นอนว่าสื่อทั่วโลกต่างออกมาวิจารณ์ถึงการกระทำของอาร์เซนอล เนื่องจากมองว่าโอเดการ์ดมีอายุแค่ ยี่สิบสี่ ปี ยังไม่มีประสบการณ์มากพอที่จะนำทัพปืนใหญ่กลับมาติดท็อปโฟร์ได้ แต่เมื่อซีซั่นเริ่มขึ้น มาร์ติน โอเดการ์ดกลับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เขาเริ่มปรับตัวเข้ากับการเล่นฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกได้มากขึ้น พรสวรรค์ที่มีติดตัวมาตั้งแต่เด็กก็เริ่มเปล่งประกายออกมาอีกครั้ง โอเดการ์ดสร้างสรรค์เกมรุกได้อย่างไร้ที่ติ เขาพัฒนาการเล่นได้อย่างก้าวกระโดด ทั้งการยิงประตูและสร้างสรรค์เกม เขาเป็นหัวใจในเกมรุกของอาร์เซนอลอย่างแท้จริง ซีซั่นนี้โอเดการ์ดลงสนามในพรีเมียร์ลีกให้กับทัพปืนใหญ่ไปแล้ว สามสิบสี่ เกม ยิงได้ สิบห้า ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ ถือเป็นสถิติที่ดีที่สุดของโอเดการ์ดนับตั้งแต่เล่นฟุตบอลมาเลยละครับ ด้วยฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของมาร์ติน โอเดการ์ดทำให้ปัจจุบันอาร์เซนอลรั้งอันดับ สอง ของตารางคะแนน การันตีพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นที่เรียบร้อย แถมยังแอบมีลุ้นแชมป์เล็กๆอีกด้วย และที่สำคัญที่สุดนะครับ มาร์ติน โอเดการ์ดแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำได้อย่างยอดเยี่ยม จนทำให้แฟนบอลทั่วโลกยอมรับราวกับว่าเขาได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งในถิ่นเอมิเรตส์และครั้งนี้มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ทั้งหมดนั่นก็เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าชายที่ชื่อมาร์ติน โอเดการ์ดคือของจริง ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของมาร์ติน โอเดการ์ดในซีซั่นนี้ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกเราด้วยนะครับ และตอนนี้เราก็มีฟีเจอร์ Super Thanks เป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สามารถสนับสนุนพวกเราได้โดยตรงครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ